สวัสดีค่ะ มาพบกับครูพรรณีพรหมงามนะคะ ในวิชาเคมีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ EP 5 ของเราวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องสารประกอบไฮโดรคาร์บอนประเภทแอลไคน์กันนะคะ เด็กๆ พร้อมจะเรียนเคมีกับครูพรรณีกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สารประกอบไฮโดรคาร์บอนประเภทแอลไคน์นะคะ เราก็มาดูกันนะว่ามันมีอะไรที่สำคัญนะคะ แน่นอนไฮโดรคาร์บอนประเภทแอลไคน์จะต้องไม่อิ่มตัวนะคะ มีพันธะ3ระหว่างอะตอมของคาร์บอนกับคาร์บอนนั่นเองนะคะ มีมุมระหว่างพันธะ3อยู่ที่ 180 องศานะคะ มีสูตรโมเลกุลเป็น CnH2n-2 นะคะ โดยแอลไคน์ N เราจะเริ่มที่ N เท่ากับ 2 นะคะ และก็แอลไคน์ตัวแรกที่เราควรรู้จักเลยก็คืออีไทน์หรืออะเซทิลีนนั่นเองนะคะ โดยอีไทน์หรืออะเซทิลีนนะคะ เราจะไปใช้ในเรื่องของการเกษตรนะคะ ใช้เร่งการออกดอกของพืชและเร่งการสุกของผลไม้นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาเรียกชื่อไฮโดรคาร์บอนประเภทแอลไคน์กันนะคะ ในการเรียกชื่อเราสามารถเรียกได้2แบบก็คือแบบสามัญและก็แบบ IUPAC นั่นเองนะคะ เรามาเรียกแบบสามัญกันก่อนนะคะ การเรียกชื่อแบบสามัญนะคะ ใช้เรียกแอลไคน์ที่มีโมเลกุลขนาดเล็กและไม่ซับซ้อนนะคะ ต่อไปนะคะ ให้อ่านชื่อหมู่แอลคิลนะคะ เปลี่ยนเสียงท้ายเป็น YNE นะคะ เช่น C2H2 ก็จะเรียกว่า อีไทน์ C3H4 ก็จะเป็นโพรไพน์ C4H6 ก็จะเป็นบิวไทน์ C5H8 ก็จะเป็นเพนไทน์นะคะ อันนี้คือการเรียกชื่อแบบสามัญนะคะ ต่อไปเราไปเรียกชื่อแบบ IUPAC กันนะคะ ในการเรียกชื่อแบบ IUPAC นะคะ ขั้นที่ 1 เราต้องมาดูว่าเราจะนับคาร์บอนตรงไหนนะคะ แอลไคน์โซ่ตรงนะคะ ให้นับจำนวนคาร์บอน โดยให้พันธะ3อยู่ใกล้คาร์บอนตำแหน่งที่ 1 มากที่สุดนั่นเองนะคะ ลำดับต่อไปกำหนดตำแหน่งอะตอมของคาร์บอนบนโซ่หลัก โดยให้ปลายโซ่ด้านที่มีตำแหน่งพันธะ3เป็นตัวเลขน้อยๆนะคะ และแอลไคน์ที่มีโครงสร้างเป็นกิ่งนะคะ เราจะอ่านชื่อเหมือนกับแอลคีนนั่นเองนะคะ แต่เปลี่ยนเสียงท้ายนะคะ จาก ENE นะคะ ก็มาเป็น YNE แทนนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ คาร์บอนนะคะ อันนี้ก็ 1 2 3 4 นะคะ คาร์บอนสายยาวมีอยู่ 4 และที่คาร์บอนอะตอมตำแหน่งที่ 2 มีพันธะ 3 เราก็บอกตำแหน่งของพันธะ 3 ได้เลยนะคะ ก็เป็น 2 นะคะ บิวไทนะคะ ตัวต่อไปอันนี้มันมีกิ่งใช่ไหมคะ มีกิ่งเอานับกิ่งก่อนนะคะ มีแค่กิ่งเดียวทีนี้มานับสายยาวเนาะ มาดูสายยาวก็นับ 1 2 3 4 5 เราได้สายยาว 5 นะคะ แล้วก็กิ่งอยู่คาร์บอนตำแหน่งที่ 4 และคาร์บอนตำแหน่งที่ 2 มีพันธะ 3 อยู่ใช่ไหมคะ เราก็อ่านกิ่งก่อนเป็น 4 เมทิล 2 เพนไทนะคะ ในเรื่องของการอ่านแบบ IUPAC นะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่าน IUPAC กันนะคะ มาดูนะคะ เริ่มนับเลยสายยาวนะคะ เราก็ต้องนับจากขวามือใช่ไหม เพราะว่าขวามือเนี่ยพันธะ 3 อยู่คาร์บอนตำแหน่งที่ 3 ถ้าเรานับจากด้านซ้าย 1 2 3 4 พันธะ 3 ตำแหน่งที่ 4 มันเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มจากด้านนี้เลย ได้สายยาวและคือ 7 ใช่ไหมคะ แล้วก็มีพันธะ 3 คาร์บอนตำแหน่งที่ 3 และมีกิ่งอยู่ตำแหน่งที่ 6 นะคะ ต้องอ่านกิ่งก่อนก็เป็น 6 แล้วก็บอกตำแหน่งพันธะ แล้วก็บอกสายยาว 7 ก็เป็นเฮป แล้วเติม YNE นะคะ ก็เป็น 6 methyl 3 heptyne นั่นเองนะคะ ตัวนี้เอานับด้วยกันเนาะ 1 2 3 นะคะ อันนี้นะคะก็สายยาวอยู่ที่ 6 แล้วก็จะมีพันธะ 3 อยู่คาร์บอนตำแหน่งที่ 3 และคาร์บอนตำแหน่งที่ 2 มีกิ่งมาเกาะอยู่ 2 กิ่ง แล้วคาร์บอนตำแหน่งที่ 5 ก็มีอยู่ 1 กิ่ง ก็บอกตำแหน่งในการอ่าน ตำแหน่งที่ 2 มีอยู่ 2 ต่อไปก็ตำแหน่งที่ 5 มีเมทิลอยู่ 3 นะคะ ก็เป็นไตรบอกจำนวนนะคะ แล้วก็บอกตำแหน่งก็คือตำแหน่งพันธะ 3 ก็คือ 3 สายยาวคือ 6 6 คือ เฮก แล้วก็เติม YNE นะคะ ก็จะอ่านว่า 2 2 5 trimethyl 3 hexyne นะคะ อันนี้คือการอ่านชื่อแบบ IUPAC นะคะ เด็กๆต้องไปฝึกเขียนฝึกอ่านกันนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูสมบัติทางกายภาพของแอลไคน์กันนะคะว่าสมบัติทางกายภาพของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะสมบัติตัวแรกก็คือในเรื่องของการละลายน้ำนะคะแน่นอนแอลไคน์ไม่ละลายน้ำเพราะแอลไคน์เป็นโมเลกุลที่มันไม่มีขั้วนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะไปละลายในตัวทำละลายที่ไม่มีขั้วด้วยกันเองนะคะเช่นเฮกเซนเบนซีนทูลูอีนนะคะ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเป็นแรงวันเดอร์วาลนะคะและจะเพิ่มขึ้นตามมวลโมเลกุลนั่นเองนะคะจุดหลอมเหลวจุดเดือดของแอลไคน์เพิ่มขึ้นตามมวลโมเลกุลนะคะเมื่อมีคาร์บอนเท่ากันจุดเดือดจุดหลอมเหลวของแอลไคน์จะมากกว่าแอลเคนแล้วก็แอลคีนนะคะ สมบัติตัวต่อมาก็คือสมบัติทางเคมีของแอลไคน์นั่นเองนะคะสมบัติเคมีตัวแรกก็คือเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้นะคะการเผาไหม้ของแอลไคน์ติดไฟมีเขม่าคายความร้อนออกมานะคะแต่ถ้าการเผาไหม้เกิดในบริเวณที่มีออกซิเจนมากเกินพอจะเกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ได้นะคะอย่างเช่น C2H2 มาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนก็ได้คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำตัวนี้ออกมาตัวนี้เป็นปฏิกิริยาการเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะคะสำหรับปฏิกิริยาการเผาไหม้ตัวนี้นะคะของ C2H2 เนี่ยมันจะต้องใช้อุณหภูมิสูงมากนะคะและก็เอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการเชื่อมโลหะนะคะปฏิกิริยาเคมีตัวต่อไปของแอลไคน์นะคะก็คือปฏิกิริยาการเติมนะคะแน่นอนเวลาที่เกิดปฏิกิริยาการเติมเราจะต้องเติมลงไปตรงตำแหน่งพันธะ3นะคะมาดูการเติมตัวแรกก็คือ halogenation นะคะก็คือการเติมธาตุไฮโดรเจนลงไปนะคะเติมไฮโดรเจนลงไปเราก็จะได้ไดไฮโลแอลเคนเตตราไฮโลแอลเคนเป็นผลิตภัณฑ์นะคะมาดูตัวอย่างแรกปฏิกิริยาคลอริเนชันก็คือการเติมคลอรีนลงไปนะคะเติมไปตรงตำแหน่งพันธะ3นั่นเองนะคะถ้ามีคลอรีนเพียงพอเราก็จะได้แบบนี้เลยเป็นพันธะเดี่ยวหมดเลยนะคะก็คือแอลเคนสารประกอบพวกแอลเคนออกมานะคะสำหรับตัวนี้เติม Cl ลงไปเราก็ได้ 1 1 2 2 เตตราคลอโรอีเทนออกมานะคะปฏิกิริยาตัวต่อไปถ้าเราเติมโบรมีนลงไปเราก็จะเรียกปฏิกิริยาตัวนี้ว่าโบรมิเนชันนะคะเติมลงไปมันก็จะได้เป็นพันธะเดี่ยวออกมาหมดเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็น 1 1 2 2 เตตราโบรโมโพรเพนนะคะอันนี้ก็คือการเติมนะคะปฏิกิริยาการเติมอย่าลืมนะคะเติมลงไปตรงตำแหน่งพันธะ3นั่นเองนะคะ ปฏิกิริยาตัวต่อมาก็คือไฮโดรจิเนชันนะคะในการเกิดปฏิกิริยาไฮโดรจิเนชันก็คือการเติมกับธาตุไฮโดรเจนนั่นเองนะคะซึ่งการเติมตัวนี้จะต้องมีตัวเร่งปฏิกิริยาเข้าไปด้วยนะคะตัวเร่งปฏิกิริยาก็จะมีพวกนิกเกิลแพลตินัมนะคะถ้าเราใช้นิกเกิลแพลตินัมเราจะได้แอลเคนเป็นผลิตภัณฑ์นะคะถ้าเราใช้พวกพาเลเดียมหรือเหล็กเป็นตัวเร่งเราก็จะได้แอลคีนเป็นผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะเรามาดูตัวแรกเลยนะคะอีไทน์ไปทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนนะคะใส่ไปเพียงพอเลยนะคะใช้นิกเกิลเป็นตัวเร่งเราก็จะได้เป็นไฮโดรคาร์บอนประเภทแอลเคนออกมานะคะจากอีไทน์ใส่ไฮโดรเจนลงไปก็จะเป็นอีเทนนะคะมาดูตัวต่อไปโพรไพน์นะคะใส่ไฮโดรเจนลงไปนะคะใช้ PD เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะคะเติมไปตรงนี้ก็จะได้เป็นพวกโพรพีนออกมานะคะโพรพีนเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนประเภทแอลคีนนั่นเองนะคะตัวนี้นะคะถ้าเราต้องการหยุด ที่แอลคีนนะคะถ้าเราต้องการหยุดที่แอลคีนเราจะต้องมีการควบคุมปริมาณแก๊สไฮโดรเจนนะคะเราต้องมีการควบคุมปริมาณแก๊สไฮโดรเจนซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีการเติมพวกควิโนลีนหรือเลดอะซิเตตลงไปนะคะก็จะได้เป็นพวกไฮโดรคาร์บอนประเภทแอลคีนนั่นเองนะคะแต่ถ้าเรามีไฮโดรเจนนะคะในการเติมลงไปตรงนี้เพียงพอเราก็จะได้ไฮโดรคาร์บอนประเภทแอลเคนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะไฮโดรแฮโลจิเนชันนะคะปฏิกิริยาตัวนี้ก็คือการเติม HCl HBr HI ลงไปนะคะพวกนี้จะได้แอลคิลเฮไลด์และไดเฮโลแอลเคนออกมานะคะอย่างเช่นอีไทน์เนาะเราก็เติมไฮโดรคลอริกลงไปตรงตำแหน่งพันธะ3นี่แหละนะคะตัวนี้ก็จะได้เป็น 1,1 ไดคลอโรอีเทนออกมานะคะอันนี้ก็คือปฏิกิริยาในเรื่องของการเติมนั่นเองนะคะไฮโดรแฮโลจิเนชันนะคะก็คือการเติมพวกกรด HCl HBr HI นะคะ ต่อมานะคะสมบัติทางเคมีของแอลไคน์ตัวต่อไปนะคะ ก็คือไฮเดรชันนะคะไฮเดรชันก็คือปฏิกิริยาการเติมน้ำโดยน้ำจะไปรวมตัวกับแอลไคน์ที่ตำแหน่งพันธะ3โดยตรงนะคะตัวนี้จะต้องใช้สารละลายกรดซัลฟิวริกเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะคะพอเราใส่ลงไปนะคะผลิตภัณฑ์ที่ได้จากปฏิกิริยาตัวนี้มันก็จะได้คีโตนเป็นผลิตภัณฑ์ยกเว้นถ้าเราเติมลงไปในอีไทน์เราก็จะได้เป็นแอลดีไฮด์นะคะเป็นผลิตภัณฑ์มาดูนะคะเราเติมลงไปตัวอย่างแรกนะคะ อันนี้ CH3CCH ตัวนี้ก็จะเป็นโพรไพน์ใช่ไหมคะ ใส่น้ำลงไป เติมน้ำลงไป แล้วก็มีซัลฟูริกเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นพวกคีโตนออกมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นโพรพาโนนออกมานะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราเติมน้ำลงกับอีไทน์นะคะ คาร์บอน 2 อะตอมนะคะ เติมน้ำกับอีไทน์เราก็จะได้สารออกมาก็คือแอลดีไฮด์นั่นเองนะคะแอลดีไฮด์อย่าลืมนะคะ หมู่ฟังก์ชันของมันตัวนี้ก็คือ C double bond O แล้วก็ H ใช่ไหมคะ ได้พวกแอลดีไฮด์ออกมา เพราะฉะนั้นเมื่อเราเติมน้ำลงไปที่ อีไทน์เนาะ เราก็จะได้ตัวนี้ออกมาเลยนะคะ สารที่เรียกว่าอะซิตัลดีไฮด์นะคะ เป็นสารประกอบประเภทแอลดีไฮด์นั่นเองนะคะ ปฏิกิริยาเคมีตัวต่อไปของแอลไคน์นะคะ คือปฏิกิริยาออกซิเดชันนั่นเองนะคะ โดยปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ การเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันมันก็จะเกิดกับด่างทับทิมโพแทสเซียมเปอร์มังกาเนตในน้ำนะคะ มันจะมีการฟอกจางสีโพแทสเซียมเปอร์มังกาเนตนะคะ จะได้ตะกอนสีน้ำตาลของแมงกานีสออกไซด์ออกมานั่นเองนะคะโดยแอลไคน์ที่มีพันธะ3นะคะ อยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 1 เวลาที่เกิดปฏิกิริยาเนี่ย มันจะได้พวกกรดคาร์บอกซิลิก แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะ รูปแบบของสมการเนาะ เวลาเกิดปฏิกิริยาเช่นตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะ HC นะคะ พันธะ3จับนะคะ มาทำปฏิกิริยากับด่างทับทิมแล้วก็น้ำนะคะ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาตัวนี้นะคะ ก็คือกรดคาร์บอกซิลิกนั่นเอง แล้วก็มีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเกิดในกรณีที่พันธะ3อยู่ตำแหน่งที่1นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้ากรณีแอลไคน์พันธะ3นะคะ อยู่คาร์บอนตำแหน่งที่2 ผลิตภัณฑ์ที่ได้จะเป็นคีโตนนะคะ ซึ่งคีโตนที่ได้จะมีอยู่2คีโตน เราก็จะเรียกมันว่าไดคีโตนนั่นเองนะคะ มาดูรูปแบบสมการเนาะ อันนี้ก็คือไฮโดรคาร์บอนประเภทแอลไคน์ใช่ไหมคะ มาทำปฏิกิริยากับด่างทับทิมนะคะ มันก็จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมานะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ C double bond O C double bond O ก็คือคีโตนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือรูปแบบสมการในกรณีที่แอลไคน์มีพันธะ3อยู่ที่คาร์บอนอะตอมตำแหน่งที่2นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าพันธะ3ตำแหน่งที่1จะได้คาร์บอกซิลิกกับคาร์บอนไดออกไซด์เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ แต่ถ้าคาร์บอน ตำแหน่งที่2นะคะ ที่เป็นพันธะ3จะได้คีโตนนะคะ จะได้คีโตนเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ปฏิกิริยาออกซิเดชัน ต่อไปนะคะ เรามาเขียนไอโซเมอร์กันเนาะ การเขียนไอโซเมอร์ของแอลไคน์นะคะ มาดูการเขียนไอโซเมอร์ของแอลไคน์นะคะ แอลไคน์จะเริ่มเกิดไอโซเมอร์นะคะ ที่คาร์บอน 4 อะตอมขึ้นไปนะคะ เรามาเขียนด้วยกันเนาะ ในการเขียนนะคะ แอลไคน์แน่นอนจะต้องมีพันธะ3นะคะ อันนี้คาร์บอน 4 อะตอมเขียนก่อน 1 2 4มันเป็นพันธะ3ครูให้ พันธะ3อยู่คาร์บอนตำแหน่งที่1นะคะคาร์บอนตำแหน่งที่1C จับกับ C ไปแล้ว3แขนเหลือ1แขนก็จับกับไฮโดรเจนนะคะ C ตัวนี้จับฝั่งนี้3ฝั่งนี้1ครบแล้วตัวนี้จับฝั่งนี้ฝั่งนี้ขาดอีก2ก็เป็น CS2 ตัวนี้ก็จะเป็น CS3 นับนะคะคาร์บอนครบแล้วไฮโดรเจน3 4 5 6ไฮโดรเจนครบต่อไปนะคะเราก็เขียนไอโซเมอร์ตัวต่อไปนะคะขยับพันธะ3เนาะเมื่อกี้มันอยู่ตำแหน่งที่1ต่อไปให้พันธะ3อยู่ตำแหน่งที่2แทนแล้วก็ใส่ไฮโดรเจนให้มันให้ครบนะคะ อันนี้เรียบร้อยนะคะไฮโดรเจน6นะคะไฮโดรเจน3 3เป็น6คาร์บอน1 2 3 4ครบเรียบร้อยนะคะซึ่งการเขียนไอโซเมอร์ที่อยู่ในรูปของแอลไคน์เนาะมันก็จะเขียนได้แค่2แบบนะคะเขียนได้แค่2แบบทีนี้เมื่อเราเขียนได้แล้วใช่ไหมเด็กๆก็ต้องมาอ่านชื่อกันดีกว่าว่ายังจำการอ่านชื่อกันได้ไหมนะคะตัวแรกพันธะ3คาร์บอนตำแหน่งที่1เราก็จะเป็น1ใช่ไหมคะ1คาร์บอนสี่อะตอมก็จะเป็นบิวใช่ไหมคะเติม YNE ก็จะเป็น 1 บิวไทนะคะตัวต่อไปนะคะคาร์บอนตำแหน่งที่2ก็เป็น 2 บิว 2 บิวไทเป็นยังไงคะการเขียนไอโซเมอร์นะคะเราก็ต้องพิจารณาดูว่ามันซ้ำกันไหมนะคะไฮโดรเจนที่ให้มาครบไหมคาร์บอนที่ให้มาครบไหมนะคะอย่าลืมนะคะคาร์บอนมี4แขนทุกแขนต้องจับหมดห้ามขาดห้ามเกินนะคะในการอ่านชื่ออย่าลืมนะคะการอ่านชื่อคำลงท้ายของแอลไคน์เติม YNE นั่นเองนะคะสำหรับ episode นี้ของเรานะคะในเคมีนะคะเรื่องสารประกอบไฮโดรคาร์บอนประเภทแอลไคน์นะคะครูก็มีใบงานให้เด็กๆไปทำเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะอย่าลืมนะคะใบงานนะคะไปทำเพื่อทบทวนความรู้ในเรื่องสารประกอบแอลไคน์กันนะคะสำหรับ episode นี้ครูพรรณีสวัสดีค่ะ